สวัสดีค่ะ Today I am gonna guess the color of the watermelon, and you guys also got to guess the watermelon color. Okay, so we're gonna get started.
โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาผ่าแตงโมให้ดูนะคะ ว่าแตงโมจะเป็นสีแดงหรือว่าสีเหลืองนะคะ ลูกชายเขาก็เดาเหมือนกันนะคะว่าจะเป็นสีอะไรเขาบอกว่าเขาก็จะเดาแล้วก็ให้ FC เดาด้วย ให้พ่อแม่พี่น้องพี่ป้านาอานะคะ เดานำว่าแตงโมที่สิผ่ามื้อนี้เป็นสีอีหยังเนาะค่ะ อันราคาบักแตงโมก็แพงแพงพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยว Tukta สิบอกว่าหน่วยละเท่าไหร่เนาะโอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นสีอะไร อันนี้แตงโมลูกนี้ก็อยู่ที่ประมาณ
Okay,
5เหรียญ นะคะ
I'm gonna guess the color.
5เหรียญเนี่ย ลูกละเท่าไหร่เนาะ ลูกละ100กว่าบาทนะ คะ
So I wanted a yellow watermelon, but I don't know which color it's gonna be.
โอเค ลูกชายเขาบอกว่าสีเหลืองนะคะ เพื่อนๆเห็นแล้วว่าเป็นสีอะไรคะข้างใน แดงหรือเหลือง เหลืองหรือแดงนะคะ ลูกชาย What color do you say? What color?
Yellow.
เออ ลูกชายบอกว่าสีเหลือง
It's gonna be yellow.
โอเค พวกคุณคิดว่าเป็นสี อะไรนะคะ
And what do you guys think the color is gonna be?
พวกคุณ
Red or yellow?
สีแดงหรือเหลือง
Go in the comments
แดงหรือเหลืองสีแดงหรือเหลืองครับสีแดงหรือ
below.
เหลือง
How do I say that?
Just say it.
Okay.
แดงหรือเหลือง
แดงเหลืองเหลือง
โอเค โอเค ทายมาในคอมเมนต์นะคะ
Okay.
ลูกชายบอก โอเค เตรียมตัวผ่า
It's gonna be yellow,
แล้วนะคะ เตรียมตัวผ่าแล้ว
green?
เอ้า Only one guess. Yellow or แดง แดงหรือเหลือง
Yeah.
Yellow or red?
Why do I see green?
Go ahead. No green inside.
But I see green.
โอ้ยโอเคนะ คะ
And I said it yellow.
เออ ลูกชายบอกว่าสีเหลือง โอเค
I don't know why there's green. <gasps>
Ah, see what is color?
Yeah. Yeah, yellow.
Come closer. Get it down. Yes. Go slow.
Yellow.
โอ้สีเหลือง
Yellow.
โอ
Oh.
้โอเค
The watermelon looks so good right there.
โอเค สีอะไร
That one
สีอะไร What color?
looks so good. And this yellow, but if any, and did any of you pick yellow
เขาถามว่ามีคนไหนตอบว่าสีเหลืองบ้าง
or red?
โอเค แตงโมนี่ก็สีเหลืองนะคะ ลูกละ100กว่าบาทนะคะ ประมาณ140บาท